แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอโอสีเพื่อนชาวคุกกี้รันเบดทุกคนนะวันนี้นะก็พบกับ CookieRun Oven Break กับ patch ใหม่กันนะผมกับ patch ต้องใช้คำว่าอะไรนะ เปคุกกี้คลิปเปคุกกี้ใหม่นะผม <laughs> ลืม <laughs> อ่ะก็มีคุกกี้มาใหม่หนึ่งตัวนะผมกับคุกกี้รสลองเรชานะผมก็เป็นคุกกี้ชนิดหนึ่ง เป็นคุกกี้แบบบางๆอ่ะเป็นคุกกี้ที่เป็นขนมญี่ปุ่นอ่ะแต่ว่า จริงๆมันน่าจะชื่อมันจะเป็นออกไปทางฝรั่งเศสเดี๋ยวเราไปดูกันใน patch note กันนะผมก็ใน patch note นะผมก็จะมีกิจกรรมมาใหม่เนาะศาลคุกกี้ยุติธรรมนะผมคุกกี้จอมโจรเนี่ยถูกตัดสินจำคุก150 ล้านปีเราต้องมาว่าความในคดีแห่งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ไปกับคุกกี้รสลองเดอชานะผมทนายผู้มากความสามารถเห็น patch note ครั้งนี้เห็น patch ครั้งนี้แล้วแบบ นึกถึงสถานการณ์บ้านเมืองประเทศไหนสักประเทศหนึ่งนะผม <laughs> คุ้นจังเลยเนาะ ทำ mission ให้สำเร็จนะผมเพื่อรับ skin ของคุกกี้รสจอมโจรเนาะผู้ต้องหาที่โดนจับอย่างน่าสงสัยนะผม บัญญัติอภิปรายสไตล์คุกกี้มีการถกเถียงที่ไม่รู้จนจบแล้วเราจะตัดสินทุกอย่างในการอภิปรายครั้งใหญ่เลือกทีมในการอภิปรายในแต่ละหัวข้อเพื่อรับฉายาติดตั้งฉายาที่เลือกแล้วทำ mission ให้สำเร็จเพื่อรวบรวม point ให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นทีมที่ชนะทีมที่ชนะจะได้รับฉายาที่สูงขึ้นและความคิดเห็นทีมชนะ จะ ที่เลือกจะเป็นความคิดเห็นที่ถูกต้องโดยไม่มีเงื่อนไขก็ เป็นระบบประชาธิปไตยถูกไหมอารมณ์นั้นนะ โอ้ย เราข้ามดีกว่าเนาะรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ลองเดอชานะผมมาพร้อมกับ skin เนาะก็จะมี skin super epic ของตัวใหม่นะผมพักร้อนแดน tropical แล้วก็วอลนัท skin epic นะความทรงจำปิดเทอมฤดูร้อน ก็ตอนนี้นี่ตั้งแต่ patch season 8ขึ้นมาเนี่ย คุกกี้ใหม่เนี่ยจะได้ skin super epic เลยนะ ก็ต้องรอดูว่าถ้า patch หน้า skin คุกกี้ใหม่ยังได้ skin super epic อีกก็ชัดเจนนะผมว่า skin super epic เนี่ยจะเป็นของคุกกี้ใหม่ตลอดละ <laughs> เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มา2 patch แล้วไง แล้วก็มีเซต skin เยลลี่ทนายสุด smart นะผมระดับ epic เนาะ Breakout มีการเพิ่มโหมดยากเข้าไป ความยากจะเปิดให้เล่นตั้งแต่ Master 1ขึ้นไปนะผม Hard จะมีความเร็วเกมที่เพิ่มขึ้นแต่จะเพิ่มคะแนนเยลลี่รางวัล Perfect State ก็น่าจะได้แต้มเพิ่มขึ้นถูกไหม แปลกๆเนาะ อ่ะแล้วก็ challenge สุ่มนะผมเพิ่ม buff 2ชนิดในโยเกิร์ตก้า โยเกิร์ตก้าเหรอ โยเกิร์ตก้านี่ buff มันเยอะมากอยู่แล้วนะ ยิ่งจะเพิ่มมาอีกนะ <laughs> แค่นี้ยังหาไม่หมดเลย เพิ่มเอฟเฟกต์สั่นเพิ่มเอฟเฟกต์สั่นเพื่อให้เล่นเกมมีสีสันมากขึ้น สามารถเปิดโหมดสั่นได้ที่เมนูการตั้งค่าในเกมนะก็คือถ้าใครที่ไม่ชอบอะไรที่การแบบสั่นๆอะไรเงี้ยก็ปิดไปก็ได้นะก็มันจะอยู่ที่ตั้งค่านะผมตั้งค่าเกมเนาะห้องทดลองแล้วก็เปิดโหมดสั่นนะผมถ้าใครแบบอยากเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมอะไรเงี้ย เช่นแบบ skill คุกกี้บางตัวที่แบบทำให้จอสั่นจอบึ้มบึ้มบึ้มอะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะมีระบบนี้เพิ่มขึ้นมา มีการเปลี่ยนแปลงรางวัลวิ่งมิตรภาพ Park Return นะผมเนื่องจากกิจกรรมซีซั่น8สิ้นสุดไปแล้ว ทำให้เราจะแทนที่รางวัลหีบไม่จำกัดด้วยผงเวทมนต์แทนนะครับ <laughs> ก็ถ้าใครไม่ได้วิ่งทิ้งไว้ตอนที่ยังเป็นหีบอยู่ก็จะได้กลายเป็นผงเวทมนต์แทนเนาะจำกัดการเล่นเกมที่ผิดปกติทีมงานได้ทำแบบผู้เล่นที่โดนรายงานว่าใช้งานเกมอย่างผิดปกติซ้ำหลายครั้งในโหมด Teamfight ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 4 เป็นการชั่วคราว อ๋อมีการแบนผู้เล่นด้วยเหรอ โอ้นานๆทีจะเจอ banner ที่เกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับการแบนนะเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบนก็จะเป็นพวกใช้โปรนะเกมนี้เนาะทีมงานจะทำการตรวจสอบบัญชีที่ใช้ในเกมอย่างผิดปกติซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้เล่นท่านอื่นดำเนินการลงโทษอย่างต่อเนื่องก็เป็นข้อดีของ dev เกมนี้นะเพราะว่าค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องของการลงโทษผู้เล่นโกงพอสมควรนะคือใครเป็นพวกแบบใช้โปรแกรมโกงอะไรเงี้ย เกมนี้คืออยู่ได้แป๊บเดียวก็บินบินบินแล้วนะผม <laughs> กิจกรรมพิเศษ Teamfight Booster Up นะผมตั้งแต่วันที่4สิงหาคมเวลา 7 นาฬิกาโหมด Teamfight Boost Up จะเปิดให้ได้อย่างเป็นทางการโหมด Teamfight เปิดวันที่ 4 เนาะมาฟอร์มทีมเพื่อเข้าเล่น 3 ต่อ 3 ต่อ 3 แบบ real time กัน สนุกกับการแข่งขันที่มีโอกาสพลิกเกมได้ตลอดเวลา สามารถรวบรวม point เพื่อแลกหีบสมบัติ Legendary ลึกลับที่ร้านค้าได้ แต่ว่า patch นี้ไม่มีสมบัติ Legendary มาใหม่เนาะแต่มันเป็นแค่เหมือนให้ไปหารางวัลเก่า ก็ถ้าใครยังฟาร์มสมบัติ Legendary ไม่ครบก็น่าสนใจนะผมสำหรับกิจกรรม Teamfight เนาะเดี๋ยวผมอาจจะมีเล่นบ้างนิดหน่อยแต่ว่าคงไม่ได้เล่นจริงจังหรอก Masterland นะผมแทนที่ map ห้อง robot ด้วยถ้ำคริสตัลพุดดิ้งถ้ำคริสตัลนี่น่าจะด่านใหม่หรือด่านเก่าวะ ทำไมมันรู้สึกเหมือนเป็นด่านเก่าเลย เปลี่ยนแปลงสิ่งรบกวนใน map เมืองแห่งผู้วิเศษกับอาณาจักรที่ล่มสลายนะผมเปลี่ยนแปลง pattern บางส่วนของ map อาณาจักรที่ล่มสลาย ปรับลดความยากของ map เมืองแห่งผู้วิเศษลงเล็กน้อย เพื่อเก็บข้อมูลของผู้ผสมและคู่ และ map ใหม่จะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันดรวาซาบิได้ชั่วคราวคุกกี้ใหม่เราปรับสมดุลเกมนะผมก็มีปรับของโบนัสเนาะเปลี่ยนแปลงให้เยลลี่รอยเท้าเนี่ยปรากฏขึ้น 10 อันแม้จะยังไม่ได้ผสม candy วิเศษ เปลี่ยนแปลงให้เมื่อมี candy วิเศษเยลลี่รอยเท้า 3 อันจากทั้งหมด 10 อันจะกลายเป็นเยลลี่รอยเท้าทองคำเพิ่มคะแนนทองเยลลี่รอยเท้าทองคำเพิ่มคะแนนเยลลี่รอยเท้าปกติ เพิ่มคะแนนการสืบสวนอย่างเข้มข้นเพิ่มคะแนนชี้ตัวผู้ร้ายสำเร็จ ก็ต้องรอดูว่า buff มาเยอะแค่ไหนเนาะจอมโจรเปลี่ยนแปลงให้ไม่ยกเลิกการล่อนหากใช้ความสามารถอีกครั้งในกรณีหลังจาก ความสามารถหยุดในขณะที่กำลังล่อน เพิ่มคะแนนอัญมณีเพิ่มคะแนนหลบแสงสปอตไลท์ จอมโจรกับวอลนัทนี่คู่กรรมกันจริงๆเลยเนาะ buff คือ buff ก็ buff พร้อมกันมาก็มาพร้อมกันตลอดเลยนะสองคนนี้คุกกี้มะเฟืองนะผมเพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวผลไม้เพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวตกอัลมอนด์มีการเปลี่ยนแปลงให้ได้รับจำนวนกุญแจมือสิ่งกีดขวาง2ครั้งเมื่อความสามารถสิ้นสุดในขณะที่มี candy พิเศษแทน คุกกี้เจ้าแห่งทะเลลึกแก้ไขปัญหาที่ทำสมบัตินันจูใช้ความสามารถอีกครั้งเมื่อนกพิราบปรากฏตัวขึ้นในบริเวณที่มืด เลมอนแก้ไขปัญหาที่ทำให้ reset จำนวนการกระโดดเมื่อเกราะป้องกันถูกสร้างหรือทำลาย lobster แก้ไขปัญหาที่ทำให้ cool time ของสมบัติลดลงเมื่อคุกกี้หยุดหลังจากการโจมตี3ระดับอ่ะอันนี้มันเป็นอะไรที่เขาเขียนไว้ว่าจะแก้ตั้งแต่ patch ก่อนเนาะก็มาแก้มา patch นี้เนาะตะขาบแก้ไขปัญหาที่ทำให้มองไม่เห็นราชาตะขาบหลังจากที่ขึ้นไปบน bonus time ในขณะที่ใช้ความสามารถ อันนี้ผมไม่เคยเจอแฮะ bug นี้ อ่ะก็มีปรับแค่3ตัวนะผมที่เหลือก็จะเป็นปรับ bug เฉยๆนะปรับ mechanic เล็กน้อยนะผม แต่ว่าปรับจริงๆที่เป็นแบบปรับแต้มอ่ะมีแค่3ตัวคือวอลนัทจอมโจรมะเฟืองเนาะ อ่ะก็น่าสนใจนะผมแล้วก็มีการปรับเพชรของเท็ดดี้หมีคู่หูเปลี่ยนแปลงให้เพชรวิ่งไปทางขวาเมื่อใช้ความสามารถแล้วก็มีการเพิ่มคะแนนโอเคไม่ได้อะไรเข้าใจยากซับซ้อนนะผมเหมียว Crumble Cheese เพิ่มคะแนนระเบิด Crumble เพิ่มคะแนนเยลลี่ Crumble Cheese แกะฝันหวานเพิ่มคะแนนนับแกะเหมียวช็อกโก้เปลี่ยนแปลงให้เพชรอยู่ตรงหน้า อันนี้เขาเขียนว่าอะไรอ่ะก็เขียนว่าอะไรอ่ะอันนี้ผมอ่านไม่ออกจริงๆนะผมขออภัยนะ จากการพบลูกแมวแล้วก็คือล็อกระยะให้มันไอ้นี่ขึ้นอ่ะล็อกระยะให้มันคงที่ขึ้นปลาก้างปลาแก้ไขปัญหาที่ไม่รับคะแนนระเบิดปลาวิญญาณเมื่อมีปลาวิญญาณ1ตัวขึ้นไประเบิดในขณะที่ตกหลุม ก็ สมบัติโดมค้อนปอกวอลนัทลดจำนวนปอกวอลนัทจาก2ลง2ครั้งเมื่อเก็บเยลลี่วอลนัทลด cool time เพิ่มคะแนนเยลลี่วอลนัทเพิ่มคะแนนเม็ดวอลนัทแต่ว่าลดคะแนนโบนัสคู่ผสมลง แหวนยกเลิกฟังก์ชันแสดงคะแนนเมื่อเก็บเยลลี่หมีหัวใจปิ๊งปิ๊ง อ๋อทำไมอ่ะไอตรงนี้นี่ไม่รู้จะปรับทำไมนะไม่ได้มีผลอะไรเลยโบนัสคู่ผสมนะผมก็เพิ่มคะแนนของวอลนัทจอมโจรมะเฟือง แล้วก็ มะเฟืองมีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้เยลลี่ดาวตกอ่ะได้รับเอฟเฟกต์โบนัสคู่ผสมด้วยอ๋อมันมี bug ตัวนี้ด้วยเหรออ่ะก็แก้นะ challenge ก็มีการปรับวอลนัทจอมโจรมะเฟืองนะแล้วก็แสงจันทร์เนาะ อ่ะโอเค น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ patch นี้เนาะก็หลักๆก็มี buff มา3ตัวนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรับน้องใหม่กันมาเลยดีกว่ากับลองเดชากับแฟ้มคดีเด็ด <laughs> ใครเคยดูนี่ ตอนนี้ยังฉายอยู่ไหมอะคดีเด็ดผมไม่ได้ <laughs> ดูทีวีมาหลายปีละ คดีเด็ด <laughs> โอ้ยคิดถึงภาพเก่าๆนะผมอ่ะก็บัฟมาตามนี้เนาะ โอเค รู้สึกจะมี skin จอมโจรเราต้องไปเอามาจากน้องไอ้นี่เนาะ กิจกรรมนะผมส่วนลองเดอชาก็อยู่ที่หน้าตู้เนาะ น่ารักนะ super epic ลองเดอชาสวยดีชอบสีผมอ่ะสีผมมันเป็นแบบ สีชมพูอ่อนแซมขาวส้มนิดนึงนะผม มีความแบบเป็น tropical มากเลยชอบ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 น้องนวนัทก็น่ารักนะผม แต่ว่าทำไมมันมาเป็นในเชิงของความ tropical วะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ที่เกาหลีมันช่วงนี้มันหน้าร้อนเหรอ ใช่มั้งแต่ว่าของไทยหน้าร้อนมันพ้นมานานแล้วนะโอเคเราต้องติ๊กไว้ที่ลำดับล่าสุดเนาะอ่ะมาละ โอเคเราเริ่มกันเลย Level Max ยัดไปนะผมใช้ความสามารถทุก28วินาที อ่ะได้ ไอ้นี่มา1อันแล้ว ฉันมีข้อคัดค้าน ไปค่อยว่ากันละกันเราไปอัพแฟ้มคดีเด็ดต่อก่อนนะ <laughs> มันอดไม่ได้จริงๆนะ <laughs> แค่เห็นชื่อก็อดไม่ได้ละเย้เวลสวย330แล้วโอ้เวลสวยมากตอนนี้เวลตันที่340เหรอโอเค มา มันมีสมบัติใหม่ด้วยนี่เนาะเดี๋ยวเราไปทำสมบัติใหม่กันดีกว่าก็สมบัติเนี่ย จากอีเวนต์ก่อนนี่โอ้โหได้มาเยอะมากนะปะ12ตั๋วเราเปิดของฟรีไปก่อน อ่ะไปก่อน101ตั๋ว ว้าวได้มาเลยชีวิตบริสุทธิ์มา แต่ได้มาทำไม <laughs> ได้มาทำไมนะได้มาทำไมได้มาเพื่ออะไรแต่ได้ epic เยอะอยู่นะเนี่ย101ตัวเนี่ย แต่มัน เปิดแบบนี้มันเหมาะกับการเปิดหาพวกสมบัติแบบเหมือนเรามีเศษเหลือแล้วมาเปิดมากกว่านะผมมาเริ่มหาสมบัติใหม่กัน สมบัติที่ล็อกมาจากตรง ID ก่อนอ่ะมันล็อกมาด้วยนะผม มันเหมือนจะตอนแรกอ่ะผมก็งงว่ามันแล้วก็เพลงล็อบบี้ก็บั๊กคือบั๊กเยอะมาก โอ้ คือ พี่จ๋า จะบ่น พอพูดเรื่องอื่นนี่สมบัติใหม่ไม่ค่อยจะออกเลยนะ ประมวลกฎหมายใช่ไหม ตอนนี้มี7ส่วนนะ8ส่วน ปิดฟรีได้ไหมเนี่ยอยากปิดฟรีอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหขอเป็นสมบัติใหม่ได้ไหมอ่ะไม่ได้อยากได้สมบัติ Legendary เลย 12 ส่วน 14 ส่วนก็เกือบปิดฟรีอยู่นะ ลองดูเผื่อ สมบัติเผื่อตั๋วทั่วไปจะออก แต่ เท่าที่ผมเปิดมาเนี่ยเหมือนตั๋วทั่วไปโอกาสออกสมบัติ epic จะสูงกว่านะแต่แค่มันออกกระจัดกระจายกระจัดกระจายนะ <laughs> อย่างว่ามันเลือกไม่ได้ไง มันก็ออกมามั่วไปหมดเลยนะผม อ่ะโอเค ไม่ปิดฟรีเราก็ เปิดเพิ่มไป ได้มาอีกส่วน ขายอีกส่วนหนึ่งโอเคสวยครบเสียเพชรแค่เท่าไหร่ 4,000 นะผมแพทนี้ สบาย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  ใช้ความสามารถทุก 17.8 วิประมวลกฎหมายยักษ์ตก 1,500,000 คะแนนทำลาย 50,000 เกี่ยวกับการทำลายเหรอ อัพไป มาเราก็เข้ามาสู่จุดของการตีสลักกันต่อนะผม เฮ้ยกว่าจะติด ยากติดเย็นมากไม่รู้มันติดยากติดเย็นอะไรขนาดนั้น งงมันเหมือนกัน โอเคก็ combo กับมะเฟืองแล้วก็ตัวใหม่นะครับ วอลนัทก็ไป combo กับ วอลนัทแล้วก็ไอ้นี่อะไรนะ ไอ อัลมอนด์ ลืมชื่อลุง ส่วนจอมโจรไม่มีสมบัติใหม่มา combo อาจจะ buff patch หน้าก็ได้นะ โอเค ยังไม่ได้ตี candy ตัวใหม่เนาะเดี๋ยวเราไปตี candy ตัวใหม่กันก่อนนะ เอาผงยัดไปเลยจบๆผงจากอีเวนต์ก่อนเยอะมากนะผม อ่ะได้อะไรมาก็เอามาใช้ก่อนแล้วกันเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองมันมีพรอะไรบ้างนะเดี๋ยวขอเช็คก่อน มีสีเหลืองมีชมพูมีทุกชนิดแล้วก็เยลลี่ทุกชนิดอ่ะก็เป็นพรแบบ basic basic นะผม โอเคไหนมีความสัมพันธ์กับตัวไหนบ้างอ่ะถ้าใครอยากรู้ว่ามีความสัมพันธ์กับตัวไหนก็ pause ดูได้นะผม ปะเดี๋ยวเราไปเล่นกันใน challenge กันเลยดีกว่านะผมส่วนเรื่อง skin เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนเพราะว่าไม่รู้จะเปิดดีไหม <coughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดดีไหมเนาะสำหรับเรื่องของ skin อะเดี๋ยวผมดูก่อนวิ่งกิจกรรมสุขภาพมาอีกแล้วเหรอต้องไปวิ่งทุกวันนะได้เพชรนะผม ถ้าวิ่งชนะนี่มันได้เพชรเยอะอยู่นะถ้าสมมุติว่าห้องดวงดีๆนี่ไปเจอห้องที่มันแบบ ไปเจอห้องคนน้อยๆอะไรเงี้ย มันได้เพชรเยอะอะ ไหน อันนี้ทีมไฟซีซั่น8ผมดันไปเลือกทีมฉลามไว้อ่ะไม่เป็นไรนะผมรางวัลมันต่างกันนิดเดียวเอง อ๋อมี candy ของเจ้าทะเลลึกอยู่ในกล่องนี้ด้วยนะถ้าใครแบบทำกิจนี้นะผมเนี่ย มีแจก1ชิ้น เผื่อใครแบบอยากไอ้นี่นะผมเป็นสายฟรีเนาะ โอเคกิจกรรมไม่น่ามีอะไรนะก็มีแค่สมบัติใหม่แล้วก็วิ่งสุขภาพนะผมปะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นคุกกี้ใหม่ใน challenge กันดีกว่านะผม โอเคใช้ความสามารถทุก 28 วิเมื่อถึงเวลาที่กำหนดจะเข้าสู่สารคุกกี้สามารถแตะที่ปุ่มกล่องข้อความเพื่อโจมตีด้วยกล่องข้อความได้ทุกครั้งที่กล่องคำพูดเล็งไปที่ฝ่ายตรงข้ามเกจจะค่อยๆเพิ่มขึ้นและขณะเดียวกันจะมีกล่องข้อความจากฝ่ายตรงข้ามลอยมาโจมตีหากหลบเกจจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าหลบไม่พ้นเกจจะลดลงอย่างมากถ้าเวลาผ่านไปขนาดนั้นแล้วเกจตัดสินเทไปยังฝ่ายตรงข้ามก็จะชนะคดีฝ่ายที่ชนะจะปล่อยกล่องคำพูดที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องไปฝั่งตรงข้าม โอเค ส่วนสัตว์เลี้ยง 12.9 วิมาถึงจะลอยไปจามข้างหน้าเอกสารที่ลอยนึกถึงน้องคอฟฟี่แคนดี้เลย <laughs> แล้วเมื่อเก็บเอกสารที่ลอยจะได้รับคะแนนอ่ะโอเคไม่มีอะไรซับซ้อนนะผมปะ ก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมยิงไอ้นี่ไปยิงกล่องคำพูดไปยิงยิงยิงปิ้วปิ้วปิ้ว ถ้าผม นี่ <laughs> นึกถึงไอ้เนี้ยไอ้อะไรนะไอ้เกมที่มันเป็นเกมทนายอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ที่มันเป็นเกมทนายแบบขอคัดค้าน objection <laughs> โคตรมีมเลยเกมนั้น โคตรใช่อ่ะความสามารถมันใช่มากเลย <laughs> ชอบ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 มันเป็นอะไรที่แบบ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่หรือซับซ้อนอะไรนะแต่แบบชอบอ่ะเป็นการเอาลูกเล่นจากเกมอื่นมาใช้ได้แบบเหมาะกับเกมดีถ้าสมมติว่าผมหลบไม่พ้นอ่ะผมก็จะแพ้ถ้าผมแพ้ผมอยากรู้ว่าถ้าผมแพ้จะเป็นยังไง โอ้ยอ๋อถ้าแพ้ก็คือเสียแต้มโอเคอ่ะเข้าใจได้ ก็คือ หลักๆก็คือยิง <laughs> ใช้คำว่ายิงเนาะ <laughs> ยิงคำพูดใส่ศัตรูยิงคำพูดใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ เราเป็นทนายถูกไหมอีกฝ่ายก็ต้องเป็นอัยการยิงคำพูดใส่อัยการนะ พอถ้าก็คือยิงคำพูดแล้วก็ต้องหลบคำพูดอัยการด้วย อ่ะ แล้วพอถ้าเรายิงชนะเราก็จะได้ นี่หลบได้ เหยียบ หลบได้นี่ชนะเว้ยปิ้ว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 ไปซะ คำค้านของแกไม่เป็นผล <laughs> ชอบอ่ะทำไม ชอบอ่ะสร้างสรรค์มากเลยตัวใหม่ <laughs> ผมชอบตัวใหม่มากเลยอ่ะ มันฮาดีอ่ะสร้างสรรค์ดีอ่ะน่ารักดีอ่ะ แบบมัน คือเป็นตัวที่เล่นแล้ว skill รู้สึกถูกใจมากเลยคือมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรให้มันซับซ้อนเลย <laughs> แต่มันเล่นสนุกมากเลย มันตลกอ่ะมันตลกอ่ะอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะมันตลกดีโอเคหลบ ก็ไม่ได้มีอะไรยากไหมเนี่ยก็แค่โดดหลบไอ้ตัวนี้เองเอา ไอ้โดดหลบไอ้กล่องคำพูดอะแต่ว่าอาจจะต้องมีสตินิดนึงนะไอ้ตอนที่กล่องคำพูดมันพ่นออกมาถ้าบางทีเราสติไม่อยู่กับตัวนี้เราอาจจะ หลบไม่ได้แล้วก็เสียแต้มนะอ่ะโอเค น่าจะไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะก็ประมาณนี้แหละส่วนสัตว์เลี้ยงก็พ่นเอกสารฮัตชิวแล้วก็เก็บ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  โอเค ส่วนสมบัติก็เป็นหนังสือยักษ์หล่นลงมาทับ ก็ตัวนี้ดูแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนนะเท่าที่เล่นมา ก็ดีนะผมมีให้มันง่ายๆสบายๆบ้าง ดีละช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะตั้งแต่ซีซั่นก่อนนี้ก็ไม่ค่อยมีคุกกี้ตัวช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีคุกกี้ตัวไหนซับซ้อนมากนะเล่นง่ายๆสบายเนาะ ทำไมน้องเหงื่อตกขนาดนั้นนะ น้องกลัวความสูงเหรอ ทำไมน้องดูท่าทางแบบไม่ค่อยตะขิดตะขวงใจในการขึ้นโบนัสมากเลย มา objection overrule คำค้านของแกไม่มีผล เอาไป ไอ้หมีบูด ไอ้อาการหมีบูด หมีบูดหมีเน่า โอเค เรา ก็น่าจะใช้ skill ได้อีกทีหนึ่งทันพอดีเป๊ะๆเลยเนาะโอ เค ดูจากการเล่น challenge ก็ไม่น่ามีอะไรยากนะ แต่อันนี้ขนาดผมเล่นครั้งแรกแบบเล่นไปพูดไปมันก็ยังเล่นสบายๆเลยเนาะอาจจะมีพลาดเยลลงเยลลี่บ้างนิดนึงนะอย่างว่าเล่นครั้งแรกเนาะ อ่ะ skill สุดท้ายแบบพอดีไม่ต้องลงหลุมไม่ต้องอะไร ดี ไม่อยากลงหลุมเลยอะไม่ชอบ นี่ objection overrule โอเคจบอุ้ยน้องโทรหาพ่อแม่เหรออุ้ย หรือว่าน้องจะเป็นแบบพวกเครียดสะสมจากการทำงานอะไรอย่างงี้ ว่าไปนั่น หรือมันใช่วะ อันนี้เอามาจากประสบการณ์ตัวเอง <laughs> ใช้ประสบการณ์ตัวเองในการสังเกตนะ เขาเรียกว่าดูสังเกตจากภาษากายครอบครัวดูอยู่ อ่านไม่ทัน อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้นะผม อ้อ skin ใหม่มา ไหนขอดูหน่อยสิโอเค skin ราคา 2,400 และรอบนี้ไม่มี skin เยลลี่ โอ้แต่ skin เพชรต้องใช้600 point แรกโอ้ ก็ว่าแล้วทำไมสัตว์เลี้ยงมันดูใช้น้อยมันใช้600 point legend แรกโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยแต่รอบนี้ไม่มี skin เยลลี่มานะฮะจอมโจรเป็น skin ฟ้า skin epic อ่ะมันควรเป็นตา skin ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมันควรเป็นตา skin ระดับเดียวกับแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่เหรอตาเขียว อยู่ไหนว่า skin ตาเขียวเนี่ยมันควรเป็น skin ตาเขียวเหมือนกันนี่ อ้าวดันขึ้นเป็น epic ใช่อ่ะช่างมันละกันเนาะโอเคก็เดี๋ยวเรื่อง skin เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปว่ากันอีกทีละกันเพราะว่าผมก็ขนาดผมเปิดอันนู้นนี่นั่นไปหมดแล้วผมยังได้ดาวมาเลยเนาะ ไม่ค่อยแปลกใจอะไรเท่าไหร่นะ อ๋อผมมีการันตี epic super epic 1ตัวนี่นะก็แรกๆมาเลยแล้วกันเนาะแต่ว่ายังไงมันมีโอกาสได้ซ้ำนะผมสำหรับการันตี epic เนี่ยเดี๋ยวผมแลกให้ดูเผื่อใครสงสัยนะผมยังไงก็ได้ซ้ำนะเพราะว่าผมขาดแค่ skin ใหม่ skin เดียวไง ยังไงมันก็ไม่ออก skin ใหม่หรอก มันโอกาสออกมันเท่ากันหมดทุกตัวนะผม มาเลยจะได้อะไรมาเพิ่ม8ดาวยังไงก็ได้เพิ่ม8ดาวลุ้งแน่ๆแหละ <laughs> แต่แค่มันจะมาออกมาเป็นตัวไหนแค่นั้นเอง มา ออกมาเป็นตัวโคตรเก่าโคตรเก่าไม่เก่าแล้วก็ไม่อันตรายด้วย <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ คลิป เปคุกกี้ใหม่เนาะคุกกี้รสลองเดอชานะผม กับแฟ้มคดีเด็ด โอ้ ชอบชื่อสัตว์เลี้ยงใหม่มากเลยอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะผมกิจกรรมก็ไม่น่ามีอะไรนะแล้วก็มีต่อจิ๊กซอว์หา ล็อบบี้ใหม่นะผม ไหนอัปเกรดคาปูชิโน่เป็นเลเวล7เล่นศาลยุติธรรม10 20แล้วก็ team fight 10 ครั้งก็คือถ้าจะเอาล็อบบี้ก็คือต้องอัพตัวใหม่แล้วก็ เล่นโหมดใหม่แล้วก็เล่น team fight เนอะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นหลังไมค์เก็บหลังไมค์ละกันสำหรับเรื่องกิจกรรมเนอะก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
แน่ๆเพื่อนๆที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาเขาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะ